สวัสดีครับ ก่อนรับชมรับฟังคลิป ขอแรงสนับสนุนเล็กๆจากทุกคน ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ 24 ธันวาคม 2568 นะคะ บรรยากาศการลงทุนช่วงส่งท้ายปีนี้ดูจะเงียบเหงากว่าปกติเยอะเลย
ครับผม
โดยเฉพาะตลาดหุ้นไทยเรานี้ล่ะค่ะ ดัชนีเหมือนจะหมดแรงไปเลย
นิ่ง ๆ มาพักใหญ่แล้วนะครับ
เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆ 1265 ถึง 1275 จุดมาสักพักแล้ว ซึ่งถ้าปิดสิ้นปีแถวๆนี้เนี่ย
ครับ
ก็น่าจะได้เห็นสถิติใหม่เลยต่ำสุดในรอบ 5 ปีเลยค่ะ
โห
ภาพแบบนี้มันก็พาเรามาสู่คำถามใหญ่ที่ทุกคนน่าจะคิดเหมือนกันคือ แล้วปีหน้า 2569 เศรษฐกิจไทยเราจะไปทางไหนกันแน่คะ
อืม
จะฟื้นตัวได้สักทีหรือว่าจะเจอเรื่องหนักกว่าเดิม
เป็นคำถามที่อยู่ในใจทุกคนจริง ๆ ครับ วันนี้เรามีบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งที่น่าจะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ
ค่ะ
เราจะมาเจาะลึกบทความเรื่อง 2569 หลังเลือกตั้งใหม่ เศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไร จากคอลัมน์เมาส์ทุกอำเภอ โดยคุณเจ๊เมาส์ในเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจออนไลน์ครับ
อ๋อ ของเจเมาส์นี่เอง
ใช่ครับ ซึ่งผู้เขียนเนี่ยเขาได้กลั่นกรองปัจจัยเสี่ยงทั้งหมดออกมาเป็น 3 จุดเปลี่ยนสำคัญ ที่จะเป็นตัวชี้ชะตาทิศทางเศรษฐกิจไทยในปีหน้าเลย
โอ้โห ชัดเจนแบบนี้ดีเลยค่ะ งั้นวันนี้เรามาลองแกะรอย 3 จุดเปลี่ยนนี้ไปพร้อมกันดีกว่า
ได้เลยครับ
เพื่อจะดูว่าประเทศไทยกำลังเผชิญหน้ากับอะไรอยู่กันแน่ และที่สำคัญคือมันยังพอมีความหวังซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง
ครับผม
เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่จุดเปลี่ยนแรกที่บทความบอกว่าสำคัญที่สุดเลย
ครับ
นั่นก็คือการเลือกตั้งใหญ่ที่จะมีขึ้นในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 นี้เอง
อีกไม่นานแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ มุมมองของบทความคือเสถียรภาพและหน้าตานโยบายของรัฐบาลใหม่นี่แหละ คือหัวใจเลยว่าจะพาเศรษฐกิจไปรอดหรือไม่รอด ซึ่งในบทความก็วิเคราะห์นโยบายของพรรคหลักๆ ไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผู้เขียนได้วางภาพนโยบายของแต่ละพรรคไว้อย่างน่าสนใจเลย โดยพยายามนำเสนอข้อมูลตามที่แต่ละพรรคประกาศนะครับ เริ่มจากพรรคที่ถูกมองว่ามีโอกาสเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมากที่สุดอย่างพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ พรรคภูมิใจไทย
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นรัฐบาลรักษาการอยู่ นโยบายของเขาจะแบ่งเป็น2ส่วนชัดเจน คือมีทั้งระยะเร่งด่วนกับระยะยาว
อืม
เร่งด่วนก็คือแก้ปัญหากระเป๋าเงินประชาชนก่อนเลย เช่นมาตรการพักหนี้วงเงินไม่เกิน 100,000 บาท
อ๋อ
แล้วก็มีนโยบายที่คนคุ้นเคยกันดีอย่าง คนละครึ่ง plus เพื่ออัดฉีดเงินเข้าระบบเศรษฐกิจฐานรากโดยตรงเลยครับ
ก็คือเน้นแก้ปัญหาปากท้องเฉพาะหน้าเป็นหลักก่อนเลย แล้วในระยะยาวล่ะคะ เขาวางแผนจะทำอะไรต่อ
ในระยะยาวภูมิใจไทยมองไปที่การปฏิรูปโครงสร้างสวัสดิการเลยครับ
โครงสร้างสวัสดิการ
ครับ โดยจะให้น้ำหนักกับคนที่อยู่ในระบบภาษีมากขึ้นอย่างชัดเจน
อ๋อ
ตัวอย่างที่เด่นที่สุดคือบัตร 30 บาท plus ที่จะให้สิทธิประโยชน์ทางการรักษาพยาบาลที่เหนือกว่า สำหรับคนที่เสียภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ
การให้สิทธิประโยชน์กับคนที่จ่ายภาษีมากขึ้น ฟังเผินๆก็ดูสมเหตุสมผลดีนะคะ แต่ในบทความได้พูดถึงมุมกลับไหมคะ
ครับ
ว่ามันอาจจะยิ่งไปซ้ำเติมปัญหาความเหลื่อมล้ำให้กับคนอีกจำนวนมากที่ยังอยู่นอกระบบภาษีหรือเปล่า เหมือนกับการสร้างระบบสองมาตรฐานขึ้นมาไกล
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ ประเด็นนี้ในบทความไม่ได้ลงลึกในเชิงวิพากษ์วิจารณ์ แต่ก็ตั้งข้อสังเกตไว้เหมือนกัน
ๆ ค่ะ
ว่านโยบายลักษณะนี้จะต้องมีการออกแบบอย่างรัดกุมมาก ๆ เพื่อไม่ให้กลายเป็นการทอดทิ้งคนกลุ่มใหญ่ ที่อาจจะยังเข้าไม่ถึงระบบภาษีด้วยเหตุผลหลาย ๆ อย่าง
อืม
ไม่อย่างนั้นอาจจะกลายเป็นดาบสองคมที่สร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาได้ครับ
เข้าใจค่ะ เป็นเรื่องที่ต้องดูกันในรายละเอียดจริง ๆ ทีนี้มาดูพรรคใหญ่อีกพรรคอย่างพรรคเพื่อไทยบ้างค่ะ มุมมองในบทวิเคราะห์เป็นยังไงคะ
สำหรับพรรคเพื่อไทยบทความมองว่า แม้ครั้งนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในสถานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ
แต่ก็ย้ำว่าประมาทไม่ได้เด็ดขาด เพราะยังเป็นพรรคใหญ่ที่มีฐานเสียงและประสบการณ์สูงมาก
แน่นอนค่ะ
นโยบายเศรษฐกิจของเพื่อไทยจะขับเคลื่อนด้วยสิ่งที่เรียกว่า 10 หลักคิด ซึ่งเป็นกรอบการทำงานใหญ่ ๆ ครับ
10 หลักคิดฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ พอจะยกตัวอย่างที่จับต้องได้ไหมคะว่ามันคืออะไรบ้าง อย่างเช่นที่บอกว่าจะปลดล็อกกฎหมายนี่มันหน้าตาเป็นยังไงในทางปฏิบัติ
ครับ ในบทความยกตัวอย่างเรื่องนี้ไว้เหมือนกันครับ เช่น การทบทวนกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการทำธุรกิจ
อ๋อ พวกกฎระเบียบยุ่งยาก
ใช่ครับ หรือการขอใบอนุญาตต่างๆ ที่ซ้ำซ้อนและใช้เวลานานเกินไป เป้าหมายคือการปรับปรุงกฎระเบียบ เพื่อให้การลงทุนจากทั้งในและต่างประเทศทำได้ง่ายและรวดเร็วขึ้น
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีหลักคิดเรื่องการสร้างสมดุลทางการคลัง คือใช้เงินอย่างมีความรับผิดชอบ และการแก้ปัญหาหนี้เสียเรื้อรังในระบบด้วยครับ
ชัดเจนขึ้นค่ะ มาต่อกันที่พรรคที่เคยได้สสมากที่สุดในการเลือกตั้งครั้งก่อนอย่างพรรคประชาชนบ้าง ในบทความมองพรรคนี้ไว้ยังไงคะ
มุมมองต่อพรรคประชาชนคือ แม้จะยังไม่มีประสบการณ์บริหารโดยตรง แต่การชนะเลือกตั้งครั้งที่แล้วก็แสดงให้เห็นว่าประชาชนส่วนหนึ่งต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะ
พรรคนี้จึงยังเป็นตัวแปรสำคัญเสมอครับ นโยบายเศรษฐกิจของพรรคจะมาในชื่อยุทธศาสตร์ชุบชีวิตเศรษฐกิจไทย ที่ขับเคลื่อนด้วย 4 เครื่องยนต์หลัก
4 เครื่องยนต์ ฟังดูเป็นศัพท์เทคนิคการตลาดเหมือนกันนะคะ อย่างเครื่องยนต์ที่บอกว่ายกเครื่องอุตสาหกรรมเก่าให้เป็นอุตสาหกรรมใหม่นี่มันหมายถึงอะไรกันแน่คะ
ในบทความมีการขยายความประเด็นนี้ไว้ครับว่า มันคือการมองหาอุตสาหกรรมเดิมที่ไทยมีศักยภาพอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วผลักดันให้ก้าวไปสู่เทคโนโลยีใหม่ๆ
อ๋อ
ตัวอย่างที่ชัดที่สุดคืออุตสาหกรรมยานยนต์ ที่จะผลักดันให้ไทยเปลี่ยนจากฐานการผลิตรถยนต์สันดาปไปสู่การเป็นฮับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV แบบครบวงจร
อ๋อ คือต่อยอดของเดิม
ถูกต้องครับ ซึ่งแน่นอนว่าต้องอาศัยการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานมหาศาล รวมถึงการให้สิทธิประโยชน์ทางภาษี เพื่อดึงดูดผู้ผลิตชิ้นส่วนสำคัญสำคัญเข้ามาในประเทศครับ
อืม
ส่วนเครื่องยนต์อื่นๆ ก็จะเน้นเรื่องการพัฒนาทักษะคน การส่งเสริมเกษตรหลากหลาย และการเชื่อมไทยเข้ากับเทคโนโลยีโลกครับเป็นหาเสียงจะใช้สโลแกนไทยไม่ทน เพื่อเปลี่ยนไปสู่ไทยหายจน
ไทยหายจน
ครับ ซึ่งมีการตีความคำว่าจนได้น่าสนใจมาก เขาไม่ได้มองแค่เรื่องจนเงิน แต่ขยายไปถึงการจนปัญญา จนใจ และจนตรอก
โอ้ ลึกซึ้งนะคะ
ครับ ซึ่งสะท้อนถึงปัญหาเชิงโครงสร้างที่กัดกร่อนคุณภาพชีวิตคนไทยมานาน
พอฟังนโยบายของทั้ง 4 พรรคแล้ว มันเหมือนจะเห็นแนวทางที่แตกต่างกันอยู่ 2 ขั้วชัดเจนเลยนะคะ
ครับผม
ฝั่งหนึ่งดูจะเน้นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า อัดฉีดเงินเข้าระบบเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้เร็วที่สุด ในขณะที่อีกฝั่งมองไปที่การปฏิรูปโครงสร้างในระยะยาว
ใช่เลยครับ
เช่นการแก้กฎหมาย การปรับโครงสร้างอุตสาหกรรม บทความได้วิเคราะห์ไหมคะว่าแนวทางไหนที่น่าจะตอบโจทย์ความท้าทายของประเทศในตอนนี้ได้ดีกว่ากัน
ทางกระตุ้นระยะสั้นอาจจะเห็นผลเร็ว ประชาชนรู้สึกได้ทันที แต่ก็มีความเสี่ยงเรื่องวินัยการคลัง
อืม
และอาจไม่ช่วยแก้ปัญหาที่รากเหง้า ส่วนแนวทางปฏิรูปโครงสร้างนั้น ดีต่ออนาคตประเทศในระยะยาวแน่นอน
แต่ก็ช้า
ใช่ครับ เป็นยาขมที่ต้องใช้เวลา กว่าจะเห็นผลก็อาจจะหลายปี ซึ่งอาจจะไม่ทันใจประชาชนที่กำลังเดือดร้อนอยู่ตอนนี้
ความท้าทายของรัฐบาลใหม่ไม่ว่าจะมาจากพรรคไหนก็ตาม คือจะทำอย่างไรให้สามารถผสมผสานทั้งสองแนวทางนี้เข้าด้วยกันได้ค่ะ
ค่ะ จากปัจจัยการเมืองภายในที่เราพอจะกำหนดทิศทางได้ผ่านการเลือกตั้งนะครับ บทความก็ได้พาเราไปดูความท้าทายอีกเรื่องที่เกิดขึ้นตรงชายแดนบ้านเรา
ค่ะ
ซึ่งเป็นปัญหาที่ซับซ้อนและส่งผลกระทบหนักหน่วงมาก นั่นคือผลกระทบจากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชา
เรื่องนี้หนักจริง ๆ ค่ะ ดิฉันเห็นโทนเฮดในบทความแล้วต้องขยี้ตาเลยนะ จากที่เคยค้าขายกันเดือนละเป็นหมื่นล้าน มันหายวับไปกับตาเลย
ใช่ครับ ตัวเลขมันน่าตกใจจริง ๆ ข้อมูลในบทวิเคราะห์แสดงให้เห็นว่าช่วงต้นปี 68 คือมกราถึงพฤษภา
ค่ะ
มูลค่าการค้าชายแดนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 16,000 ล้านบาทต่อเดือน
16,000 ล้าน
ครับ แต่พอเกิดเหตุปะทะขึ้น กราฟก็ดิ่งหัวลงทันที เดือนกรกฎาคมเหลือแค่ 376 ล้านบาท
โห
แล้วพอถึงเดือนสิงหาคม เหลือแค่ 10 ล้านบาท
10 ล้าน
และกันยายน 11 ล้านบาท คือมันแทบจะเรียกว่าเป็นศูนย์เลยก็ได้ครับ
เดี๋ยวนะคะ จาก 16,000 ล้านเหลือแค่ 10 ล้าน นี่มันไม่ใช่แค่การชะลอตัวแล้ว แต่มันคือการล่มสลายของการค้าชายแดนตรงนั้นเลย
ถูกต้องครับ
ในบทความมีบรรยายภาพไหมคะว่าสภาพในพื้นที่จริงมันเป็นยังไง ร้านรวงผู้ประกอบการเขาอยู่กันยังไง
มีครับ ผู้เขียนบรรยายภาพว่าบรรยากาศในจังหวัดชายแดนตอนนี้เงียบเหงาเหมือนเมืองร้าง
โอ้
โดยเฉพาะในอำเภอที่เคยเป็นจุดผ่านแดนสำคัญสำคัญ ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นบริษัทขนส่ง โกดังสินค้า โรงแรม ร้านอาหาร ปั๊มน้ำมัน
โดนหมดเลย
คือเจ็บหนักกันทุกรายครับ บางรายก็ปิดกิจการชั่วคราว แต่หลายรายก็อาจจะปิดถาวรไปเลย เพราะมองไม่เห็นอนาคตว่าสถานการณ์จะกลับมาเมื่อไหร่
แล้วประเด็นที่น่ากังวลที่สุดที่บทความชี้ไว้คืออะไรคะ
คือมุมมองที่ว่าถึงแม้การปะทะจะยุติลงแล้ว แต่แผลเป็นทางเศรษฐกิจมันจะยังอยู่ต่อไปอีกนานมากครับ
ไม่ได้จบง่าย
ใช่ครับ ผู้เขียนประเมินสถานการณ์ไว้น่ากังวลเลยว่า ธุรกิจในพื้นที่ 7 จังหวัดชายแดน น่าจะยังไม่สามารถฟื้นตัวได้เลยตลอดทั้งปี 2569
ๆ ทั้งปีเลยเหรอคะ
ครับ และอาจจะต้องใช้เวลาอีกนานหลายปี กว่าที่ความเชื่อมั่น และความสัมพันธ์ทางการค้าจะกลับมาสู่ภาวะปกติได้ครับ
โห
ซึ่งหมายความว่าเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้จะกลายเป็นตัวฉุดรั้งเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศไปอีกพักใหญ่ ๆ เลยครับ
ฟังแล้วก็หนักใจแทนคนในพื้นที่จริง ๆ ค่ะ เอาล่ะ จากปัญหาในบ้านสู่ปัญหากับเพื่อนบ้าน ตอนนี้เรามาดูจุดเปลี่ยนที่ 3 กันบ้าง
ครับ
ซึ่งเป็นปัจจัยภายนอกจากอีกฟากของโลกที่เราแทบจะควบคุมอะไรไม่ได้เลย นั่นก็คือภาษีตอบโต้ของสหรัฐอเมริกา
เรื่องนี้เป็นพายุลูกใหญ่ที่กำลังก่อตัว และจะพัดเข้าใส่ไทยเต็ม ๆ ในปีหน้าครับ
ค่ะ
บทความอธิบายถึงมาตรการที่เรียกว่า reciprocal tariff หรือภาษีศุลกากรตอบโต้ ที่สหรัฐจะบังคับใช้อย่างเป็นทางการในปี 2569 โดยสินค้าที่ส่งออกจากไทยโดยตรงไปสหรัฐ จะโดนเรียกเก็บภาษีในอัตรา 19%
19%นี่ก็ถือว่าสูงมากแล้วนะคะ น่าจะกระทบความสามารถในการแข่งขันของเราพอสมควรเลย
มากเลยครับ
แต่เหมือนที่ฉันจะเห็นในบทความว่ามีตัวเลขที่น่ากลัวกว่านั้นอีกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าภาษี 19%ก็คือสิ่งที่เรียกว่า ภาษีสินค้าสวมสิทธิ์หรือ transshipment
ค่ะ
ที่อาจมีอัตราภาษีพุ่งสูงไปถึง 40%เลยทีเดียว
40%เลยเหรอคะ มันคือภาษีอะไรกันแน่ทำไมถึงได้สูงขนาดนั้น
ภาษีตัวนี้สหรัฐตั้งใจจะนำมาใช้จัดการกับสินค้าที่พยายามจะเลี่ยงภาษีที่สหรัฐตั้งกำแพงไว้กับประเทศอื่น
อ๋อ
โดยเฉพาะจีนครับ หลักการคือ ถ้าสหรัฐตรวจพบว่าสินค้าที่ส่งออกจากไทย มีการใช้วัตถุดิบ หรือชิ้นส่วนสำคัญสำคัญจากจีนเป็นจำนวนมาก
เพื่อใช้ไทยเป็นทางผ่าน
ใช่ครับ เพื่ออาศัยไทยเป็นทางผ่านในการส่งออกไปสหรัฐ หรือที่เรียกว่าสวมสิทธิ์ สินค้าล็อตนั้นก็จะถูกเก็บภาษีในอัตรา 40%ทันที
โอ้โห
ซึ่งมันจะทำให้ต้นทุนสินค้าของเราพุ่งสูงขึ้นมหาศาลจนขายไม่ได้เลย
โอ้โห นี่มันเหมือนเป็นระเบิดเวลาเลยนะคะ แล้วผลกระทบในภาพรวมที่บทความประเมินไว้ มันรุนแรงแค่ไหนคะ
คาดการณ์ว่าอาจจะฉุดให้ GDP ของไทยชะลอตัวลงอย่างมีนัยสำคัญ หรืออาจถึงขั้นติดลบได้เลยครับ
ติดลบเลย
ครับ ตัวเลขที่ประเมินไว้คืออาจจะติดลบราวๆ 0.42%ถึง 0.77%
อืม
ซึ่งจะกระทบโดยตรงกับอุตสาหกรรมส่งออกที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของประเทศเรา ทั้งกลุ่มยานยนต์ และชิ้นส่วน อิเล็กทรอนิกส์ อาหารแปรรูป
ค่ะ
และในระยะยาวก็อาจจะลามไปถึงเรื่องการตัดสินใจลงทุนของนักลงทุนต่างชาติ และการจ้างงานในประเทศด้วย
โอ้โห พอฟังครบทั้ง 3 ปัจจัยแล้ว ภาพของปี 2569 นี่มันดูท้าทายรอบด้านจริง ๆ นะคะ
ครับผม
ทั้งการเมืองในประเทศที่ยังไม่นิ่ง ปัญหาเศรษฐกิจชายแดนที่พังทลายลงไป แล้วยังมีกำแพงภาษีจากมหาอำนาจอีก
ครับ
มันเหมือนเราโดนพายุเข้าจากทุกทิศทางเลย แล้วแบบนี้ทางออกมันอยู่ตรงไหนคะ ในมุมมองของผู้เขียนบทความ
ตรงนี้คือบทสรุปที่น่าขบคิดมาก ๆ จากมุมมองของคุณเจเมาครับ
ค่ะ
เขามองว่าในบรรดา 3 ความท้าทายที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ มีเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นที่อยู่ในมือคนไทย
เรื่องเดียว
และเราสามารถควบคุมหรือกำหนดทิศทางได้จริง ๆ นั่นก็คือ ผลการเลือกตั้งครับ
หมายความว่าอีกสองเรื่องที่เหลือ คือเราต้องยอมรับชะตากรรมอย่างเดียวเลยเหรอคะ ทั้งปัญหาชายแดนทั้งภาษีสหรัฐ มันเป็นปัญหาใหญ่ที่กระทบปากท้องคนจริง ๆ นะ
ไม่เชิงว่าทำอะไรไม่ได้เลยครับ แต่มุมมองของผู้เขียนคือ ปัญหาชายแดนหรือกำแพงภาษีสหรัฐ แม้จะหนักหนาสาหัส
ค่ะ
แต่มันคือปัจจัยภายนอก เป็นพายุที่เราต้องเผชิญและหาทางตั้งรับ ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไป พายุมันก็จะสงบลงได้ในที่สุด
อืม
แต่ปัญหาที่แท้จริงที่ผู้เขียนมองว่าเป็นมะเร็งร้ายที่กัดกินประเทศไทยมาตลอด คือปัญหาภายใน
ปัญหาภายใน
ครับ
ที่เกิดจากความไม่สามัคคีของคนไทยเอง
อืม
โดยเฉพาะความขัดแย้งทางการเมืองที่ฝังรากลึกและทำให้ประเทศแทบจะย่ำอยู่กับที่มากกว่า 20 ปีแล้ว
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ แปลว่าผู้เขียนมองว่าความหวังเดียวของประเทศในการจะฝ่ามรสุมทั้งหมดนี้ไปได้ อยู่ที่ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ จะสามารถเข้ามาคลี่คลายปมความขัดแย้งที่ว่านี้ได้หรือไม่
ถูกต้องครับ นั่นคือหัวใจที่บทความพยายามจะสื่อออกมา
ครับ
ว่าต่อให้พายุข้างนอกจะแรงแค่ไหน แต่ถ้าเรือของเราซึ่งก็คือประเทศไทย ยังแข็งแรง มีทิศทางที่ชัดเจน มีผู้นำที่ได้รับการยอมรับและสามารถสร้างความร่วมมือจากทุกฝ่ายได้ เราก็จะยังแล่งฝ่าพายุไปได้
อืม
แต่ถ้าเรือของเรายังรั่ว ยังทะเลาะกันเองไม่จบสิ้น แค่คลื่นลมเบาๆ ก็อาจจะทำให้เรือล่มได้แล้ว
ครับ
ดังนั้นเสถียรภาพทางการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งจึงเป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุดครับ พอสรุปแบบนี้แล้วก็เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะสำหรับภาพรวมเศรษฐกิจไทยในปี 2569 ที่เราเจาะลึกกันวันนี้จากบทวิเคราะห์ของคุณเจ๊เมา
ครับ
ก็จะเห็นว่าเรามีโจทย์ใหญ่ 3 ข้อคือผลการเลือกตั้งที่จะชี้ทิศทางประเทศ วิกฤตชายแดนที่ยังเป็นแผลลึก และกำแพงภาษีจากสหรัฐที่เป็นความเสี่ยงใหญ่หลวง
ครับ ซึ่งอย่างที่คุยกันไปสองเรื่องหลังมันเหมือนพายุจากภายนอก ที่เราต้องเตรียมตัวรับมือและหาทางบรรเทาผลกระทบ
ค่ะ
แต่เรื่องภายในที่เราสามารถกำหนดชะตาตัวเองได้ อย่างเสถียรภาพทางการเมืองที่จะมาจากผลการเลือกตั้ง อาจเป็นกุญแจดอกที่สำคัญที่สุด ที่จะไขประตูไปสู่อนาคตของประเทศครับ
ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับประโยคปิดท้ายที่คมคายมาก ๆ ในบทความที่เขียนไว้ว่า นาทีนี้ถ้าคนไทยไม่ช่วยกันก็ต้องหวังว่าใครจะมาช่วยเราอีกแล้วเจ้าค่ะ
ครับผม
ประโยคนี้ก็นำมาสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่า นอกเหนือไปจากการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วไอ้คำว่าความสามัคคีที่บทความพูดถึงเนี่ย
อืม
ในทางปฏิบัติแล้วหน้าตาของมันเป็นอย่างไรกันแน่ และเราจะสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไรในสภาวะที่ความคิดเห็นของผู้คนในสังคมดูจะแตกต่างกันอย่างสุดขั้วขนาดนี้
นั่นสิครับ
นี่อาจจะเป็นคำถามที่ใหญ่กว่าที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ